สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมุ้ยนะคะ มิตซูรุ่งเจริญสาขาบางนาตราดกมที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้มุ้ยจะพามาดู Mitsubishi Attrage ตัวนี้นะคะ เป็นตัว smart นะคะ คุณลูกค้า ค่ะ แล้วไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัดลำแสงแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้สวยเลย มีไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้า มาดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะพี่ออฟ ด้านข้างเป็นไงคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยางเป็นของโยโกฮาม่านะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยค่ะคุณลูกค้า อ่า ส่วนด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย เหมือนเดิมตัวนี้
อืมสวยสวยงามมากเลยนะน้องมุ้ย
สวยค่ะ สวยไหมพี่ออฟ
อืมสวยสวย
สีน้ำเงินก็สวยถูกไหมคะ
ใช่แล้ว
อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบ อะไรนะพี่ออฟกุญแจเรา
แบบอะไรนะ อ่าเป็นกุญแจแบบ เค แอล เอสนะครับผม
อ่าเค แอล เอส ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปค่ะ
อ่านะครับมีปุ่มกดปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สวยเรียบหรู
อ่าภายในมีเพิ่มเติมอะไรบ้างน้องมุ้ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นจอค่ะ จอขนาดเจ็ดนิ้ว
อ่าเป็นจอแบบทัชสกรีน
ใช่ค่ะ
นะครับ
รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้ด้วย
อ่าเรามาดูด้านนี้กัน
ค่ะ ตัวนี้มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยไหมพี่ออฟ มีไหมคะ
มีด้วยนะครับผมมีฟังก์ชันพวงมาลัยด้วย
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับผมนะครับปุ่มนี้
จะอื้อจะอ้าจะแอ้กันทำไมเนี่ย <laughs> ตัวนี้ค่ะ แอร์ก็เป็นออโต้นะคะ จะปิดก่อน อ่ะ พี่ออฟมาด้านนี้ค่ะ เดินมาดูคุณลูกค้า กว้าง เวลาคุณลูกค้าไป ไปไหนนะคะ ไปแบบแบบครอบครัวจะไปกี่ท่านก็ได้นะคะตัวนี้
ไปเที่ยวปิกนิกอ่า
ใช่ กว้างมาก ตัวนี้
นะครับหรือว่าจะไป
ใช่ค่ะ
ไปไหว้พระเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมครับผมบอกเลย
กว้างแล้วเป็นแบบเบาะหนังทำให้ดูแบบมันทำความสะอาดง่ายอะค่ะพี่ออฟ
อืม
อ่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ด้านหลัง มุดเปิดด้านหลังก่อน ด้านหลังต้องกดด้านหน้าแล้ว
ด้านหลังปลดหน้าหน้านิดนึง
<laughs> ใช่ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ครับผม
ตัวนี้นะคะ ความจุอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ออฟ
อ่าความจุอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับใส่
ใส่ของได้เยอะเลย
ถุงก๊อฟได้ไหมอ่าถุงก๊อฟได้ด้วยนะครับผมนะครับกว้างนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ กว้างค่ะ อ่า ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม
อ่าเป็นแบบ
ตรงนี้ค่ะ
แอล อีดี ให้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ไฟเบรกด้านหลัง ก็สวยเหมือนเดิมตัวนี้มาพร้อมกล้อง
นะครับ
กล้องหลังด้วยนะคะ
อ่ามีกล้องหลังให้ด้วยใช่ไหมอ่ะน้องมุ้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ออฟ มันดูคุ้มค่ามาก
บอกเลยกล้องหลัง
พี่ออฟตัวนี้คือมันดีค่ะ
ใช่ กล้องหลังสวยงามนะฮะก็คือกล้องหลังของเรามีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะยังมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าให้คุณลูกค้าด้วย
อ่าครับผม
อ่ะ
มีตัวอ่าระบบเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนิดนึง
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เตือนชนด้านหน้า
นี่
ตัวนี้เป็นระบบเดียวกับ
นะครับผม
ปาเจโร่ไหมพี่ออฟ
อ่าเป็นระบบเดียวกันกับ ปาเจโร่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับ Mitsubishi Attrage Smart คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแป ปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะคุณลูกค้า โปรโควิดช่วงนี้นะคะ เอ่อละถ้าโปรโควิดช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นจัดอยู่ที่เป็นฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าผ่อน แปดสิบสี่ งวด ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากสอบถามนะคะว่าแคมเปญโปรโมชั่นอะไรเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถ inbox ทางเพจของเราได้เลยนะคะ ติดต่อทางที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยนะคะ คอยมีแอดมินคอยให้คำตอบคุณลูกค้าอยู่นะคะสำหรับวันนี้มุ้ยต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ